มาถึงข่าวดีกันบ้างคุณผู้ฟังคะเรื่องของเงิน
ครับ
10,000 บาทนะคะ
เป็นไงครับพี่น้อยครับ
นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านออกมาบอกถึงความพร้อมในการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงิน 10,000 บาทในเฟสที่ 2 นะคะว่าตอนนี้โครงการมีความพร้อมอย่างมากเลย
ครับ อืม
นะคะเปิดให้ตรวจสอบรายชื่อของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินในวันนี้นะคะ
ครับ
22 มกราคม 2568
ครับ
ส่วนในวันที่
ตัวเปล่าโดนัทกำลังจะเปิดให้ดูว่า
โอ๊ย
นี่กำลังเข้าทางลัดว่าเอ๊ะมีหรือเปล่านะ
ทางรัฐ
แต่ว่าโดนัทยังไม่ถึง60
<laughs> นะใครถึง 60 แล้วก็อยู่ในเกณฑ์นะคะวันนี้นะตรวจสอบรายชื่อให้เรียบร้อยแล้วก็ไปผูกพร้อมเพย์ต่างๆให้เรียบร้อยเพราะว่า
ครับ
27 มกราคม
ครับ
พี่น้องประชาชนที่เข้าเกณฑ์แล้วก็ถูกต้องตามเกณฑ์เนี่ยจะได้รับสิทธิ์ได้รับเงินเข้าบัญชีตามกำหนดนะคะส่วนผู้สูงอายุ 4 ล้านกว่าท่าน
เช็คชื่อด้วยนะไปเช็คชื่อ
ก็ เช็คชื่อด้วย
นะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีการลงทะเบียนไปแล้วนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
หลายๆท่านที่เป็นผู้สูงอายุเนาะที่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มผู้พิการกลุ่มเปราะบางต่างๆก็ได้รับไปแล้วในเฟสที่1
อืม ค่ะ
เฟสที่2ครับวันนี้สามารถเช็ครายชื่อได้นะครับที่แอปพลิเคชันทางรัฐนะครับโดยทางคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็ได้เปิดเผยในขณะที่ฐานข้อมูลของทางกระทรวงพมเนี่ยเสนอให้กับทางกระทรวงการคลังนะครับ
ค่ะ
ว่ามีประมาณ4ล้านกว่ารายชื่อนะครับที่จะมีชื่อในวันนี้นะครับซึ่งเป็นรายชื่อที่ได้ลงทะเบียนไว้กับทางแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับซึ่งในแต่ละครั้งที่ทางรัฐบาลได้นำเสนอโครงการนี้นะครับก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปโดยในครั้งนี้ครับกระทรวงการคลังก็เป็นผู้กำหนดเงื่อนไขอาศัยฐานข้อมูลที่ทางกระทรวงพมให้ไปนะครับแล้วก็ทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็มีการนำไปคัดกรองรายชื่อออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเลขเบื้องต้นนะครับอยู่ที่4ล้านกว่ารายชื่อก็เตรียมตัวกันได้เลยนะสำหรับใครที่รอเงินหมื่นนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับเฟสที่2จะได้ใช้กันในวันที่ 27มกราคมนั่นก็คือวันจันทร์หน้าแล้วนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าพอได้เงินไปแล้วเนี่ยอาจจะนะพอคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยเป็นเป้าหมายของทางมิจฉาชีพนะ
อืม ค่ะ
ครับเป็นแหล่งเงินของทางมิจฉาชีพเลยนะเพราะว่าหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่เข้าถึงในถึงมุกใหม่ๆมิจฉาชีพเข้ามาแบบใหม่ตลอด
อื ม
นะครับก็ขอให้ใช้เงินอย่างคุ้มค่าแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของมิจฉาชีพทั้งในเรื่องของทางออนไลน์แล้วก็ call center หรือว่ากลุ่มต่างๆที่ไม่หวังดีเข้ามามากมายนะครับเพื่อหลอกลวงโดยประเด็นนี้ครับทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้มอบให้ ทางประชาชนที่ได้รับไปเนี่ยเพื่อที่อยากจะให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับหรือว่าสามารถใช้เป็นทุนในการเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนก็ขอฝากในเรื่องเงินหมื่นตรงนี้นะครับเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะ